มาจ้ะทุกคนคลิปนี้จะพาทุกคนไปแกะ Product ขายดี ซึ่งฉันน่ะทำหลายรอบแล้ว ถ้าเธออยากจะรู้วิธีทำอีกหลายๆคลิปก็ลอง search ดู โอเคป่ะ คลิปก่อนหน้านี้มาพาที่ใช้เขียนด้วยกระดาษแล้วให้ Chat GPT ทำรูปให้อ่ะ วันนี้เกิดจากว่าฉันโพสต์เมื่อเช้าแล้วก็มีนักเรียนถามว่า Color Swatch มันคืออะไรเหรอคะครู ก็ยังมีนักเรียนถามอยู่ <laughs> ฉันก็จะทำคลิปมาบอกพวกเธออยู่อย่างนี้แหละ อย่าลืมช่วยฉันนะ ก็คือพิมพ์ว่าชอบให้ฉันด้วย เดี๋ยวฉันจะมาได้มาแกะ product ที่พวกเธอสงสัยเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเคป่ะ คือ product เนี่ยฉันน่ะบอกไว้หมดแล้วว่า อันนี้มันขายได้ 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 อันนี้ทำง่ายขายดีทำเลย อันนั้นก็ง่ายขายดีทำเลย ฉันบอกไปหมดแล้ว แต่มันก็จะมีคนที่แบบตกขบวน โอเค ฉันก็จะตามมาบอกเธออีก ซึ่งเธอรีบทำเถอะ เธออย่ามัวสงสัย เธอจำได้ไหมที่ฉันบอกว่า ถ้าเธอได้เบาะแสของ Key ขายดี ให้เธอไปเช็คที่ตลาดก่อน เนี่ย ไป Color Swatch คืออะไร ไปดูกัน โอ้ฉันก็บอกเธอหลายรอบมากแต่เธอก็จะยังติดอยู่ ไปดูกัน ถ้าไม่แชร์คลิปนี้งอนและไม่ทำให้ดูแหละ จะบอกให้ อ่ะ ไป Color Swatch พอคุณได้เบาะแสว่า เอ๊ะ ครูป๊อปบอกว่า Color Swatch มันขายดี Color Swatch คืออะไรวะ ต้องรีบเป็นนักสืบทันที Color Swatch คืออะไร ไปดูดิ ไปดูที่ตลาดดิ นี่ก็มาเลยจ้ะ ไป search เข้า Etsy ไป search เลย Color Swatch คืออะไร Color Swatch Color Swatch Color Swatch เข้ามาปุ๊บ คุณก็จะมาเจอหน้าตา Color Swatch แบบนี้ เห็นไหม เนี่ย แบบนี้ Color อันนี้คือ Color Swatch เหรอ ใช่ไหม ถูกปะคุณเริ่มมีความสงสัย แล้วเขาทำอะไรดูไปเรื่อยๆ Color Swatch คืออะไร อ๋อ Color Swatch มันจะขายเป็นตาราง เป็นตารางแบบนี้ เป็นตารางกลมๆแบบนี้ เป็นเนี่ยรูปหัวใจแบบนี้ เป็นการ์ดเป็นแผ่นๆแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ เนี่ยเขาขายเป็นตาราง เป็นตาราง เป็นวงกลมตาราง ตารางอย่างนี้ คืออะไรก่อน อยากรู้เสร็จ สิ่งที่คุณควรจะต้องดูไม่ใช่ว่ามันคืออะไรต่อ สิ่งที่คุณจะต้องดูคือเขาขายได้จริงเหรอ เห็นปะ เขาขายได้จริงไหม อยากรู้ ก็ลองเข้าไปดูสักร้านหนึ่งก็ได้ค่ะ ร้านนี้ ร้านนี้ เพราะว่าร้านเนี้ย ยอดยังน้อย มี รีวิวน้อย อย่างเงี้ย รีวิวน้อย แสดงว่าร้านอ่ะเพิ่งเปิด แสดงว่าร้านอ่ะเพิ่งเปิดรีวิวเลยยังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกดูรีวิวน้อยๆ เพราะอะไร เพราะแสดงว่าเขาเพิ่งเปิดร้าน เพิ่งเปิดร้านแล้วถ้าเขาขายได้แสดงว่ามันขายได้ โอเคป่ะ นี่ เนี่ยร้านใหม่นี่ร้านใหม่ไหมไม่รู้อะแต่ว่าร้านเนี้ยเป็นร้านเพิ่งเปิดเนี่ย เป็นร้านเพิ่งเปิดยอดยังไม่ค่อยเยอะแล้วก็มาดูเลยเขาทำอะไรมี practice page มี Color Swatch ก็แกะต่อ Color Swatch ก็คืออันที่เขาไป อะไรนะระบายสี เป็นโค้ดสีรหัสสี อารมณ์ประมาณแบบนี้แล้วอยากรู้นี่มีจับใส่ตะกร้าเอาไว้ มีจับใส่ตะกร้าไว้แล้วแค่นั้น แค่นี้ เห็นไหมแค่นี้เขาก็ขายอะไม่รู้ว่าเขา ดูร้านนี้ดูไม่ได้ไปดูว่ารีวิวเขาขายอะไรได้ รีวิวเห็นไหมเนี่ยมีลูกค้าซื้อไปจริงๆนี่นะ Color Swatch เนี่ยรีวิวก็คือ ลูกค้าเอาไประบายสีแบบนี้แล้วเขาก็จะใส่ชื่อสี เก็ตยัง คุณเก็ตยังว่าลูกค้าซื้อไปทำอะไรเขาซื้อไปทำอะไร เขาซื้อไปทำอะไรก่อน เขาซื้อไปทำระบายสีใส่รหัสสีใส่ชื่อสีนี่คือ Color Swatch พอรู้เบาะแสเสร็จ ก็ไปทำตัวงานก็ไปแกะตัวงานแกะตัวงานเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลย คุณก็เลือกจากอันที่คุณทำง่ายก่อนสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมเอาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีจุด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  เห็นนะ ถ้าทำแค่เนี้ย เราก็ทำตามเขาแบบเนี้ยค่ะนี่คือวิธีการแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะแบงค์เลยแล้วก็ทำตามอย่างเซตเนี้ยเขาขายทั้งหมด3แบบถูกป่ะมีแบบ27 27คือ27ช่องแล้วก็40ช่องแล้วก็60ช่องจบ เขาขาย2ไซส์เขาขาย A4 กับ letter size เท่ากับว่า1 list อันเนี้ยเขาจะมี6แผ่น มีแผ่นที่เป็นขนาด A4 3แผ่นแล้วก็ letter size 3แผ่น และในแต่ละใน3แผ่น1เซตของเขาเนี่ยก็จะมี27ช่องอย่างเงี้ย27ช่องมีสี่เหลี่ยมแบบเนี้ย27ช่องแล้วก็40ช่องแล้วก็60ช่อง สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ไปทำอี3แผ่นแบบเนี้ย27 40 60เนี่ย แล้ว27 40 60มาจากไหน เขาก็มาจากยี่ห้อสีอ่ะคุณจำได้ไหมเวลาคุณซื้อสีไม้อ่ะมันจะมี12 1กล่องมี12สีแล้วก็48สี62สี120สีอันนั้นแหละแต่แค่ เราใช้กับสีอะไรถ้าเป็นสี marker อีกตัว1กล่องเนี่ยมันก็จะมีไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็ไปตามดูว่าเราจะขายเท่าไหร่แต่ถ้าเอาง่ายก็บนตลาดเขามีเท่าไหร่ก็ทำตามตลาดเนี่ยฉันพาพวกเธอแกะง่ายที่สุดแล้ว อ่ะ แล้วไปทำไงต่อ Canva คราวนี้ เออ อ่ะ นี่ไป Canva Canva เนี่ยก็แค่ไปใส่สี่เหลี่ยม เนี่ย ใส่สี่เหลี่ยม ใส่สี่เหลี่ยม อ่ะ เนี่ย ใส่สี่เหลี่ยมแบบเนี้ย แล้วก็ทำขีดเส้นตรงนี้ข้างล่างตรงเนี้ย ไอ้ตรงมีช่องข้างล่างเนี่ย ข้างบนเขาใส่สี ข้างล่างเขาใส่เลขรหัส หรือใส่ชื่อสี เห็นป่ะ เห็นไหม อ่ะ ข้างบนเราก็มีเนี่ย swatch test มีแบรนด์อะไร ซีรีส์อะไร ก็ให้ลูกค้าเขาเอาไปไว้ใช้ หน้าตามันก็จะมาอย่างงี้ เห็นยัง คราวเนี้ย คุณจะทำรูปสี่เหลี่ยม รูปอะไรก็ จัดไป แค่นั้น จบ เก็ตนะ ที่เหลือคือ ลงมือทำ อ่ะ มา บอกหมดแล้ว ทีนี้ทำตัวงานเสร็จก็ขึ้นขายงานได้แล้ว แต่ถ้ายังทำไม่เป็นอีกก็ไป เข้าคอร์สได้แล้ว เข้าคอร์สไปเลยจ้ะ <laughs> ก็บอกวิธีทำหมดแล้ว แต่ถ้ายังทำไม่ได้ เธอก็ไปเซตนี้จ้ะ อ่ะ นี่ เธอก็ไปเซตนี้ เซตนี้มีคอร์สนี่ Color Swatch Make Money อันเนี้ยแหละ อันนี้แหละ ที่จะพาทำแบบตะเกียะ บอก step 1 2 3 4 พาดูไอเดียขยายแตกไอเดียไปอะไรได้อีก how to การทำ การใส่ key ไทแท็ก title description แล้วมันไปต่ออะไรเฉพาะใน key ของ Color Swatch คุณก็เปิดได้เป็นแบบทำได้เป็นแบบ อุ้ย100 list อะ เนี่ย อันเนี้ย ง่ายสุดแล้ว ถ้าทำเองแล้วงงก็ไปเข้าคอร์สได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้ยังเป็นโปรอยู่ ตอนนี้ยังเป็นโปร โปรนี้ 2 แถม 1 จะซื้อ 1 คอร์สก็ได้ โปรตอนนี้ 1 คอร์ส 1,590 ถ้าซื้อ 2 คอร์สก็ 3,180 ซื้อ 2 ก็แถม 1 หรือถ้าซื้อยกเซตก็ได้หมดนี่เลย 4 คอร์สแบบนี้ ก็คุ้มเลย แล้วก็แถม อีบุ๊กสร้างรายได้ตอนหลับพร้อมป๊อปพร้อม AI ให้ด้วย โอเคไหม ก็เนี่ยเอามาบอกไว้หมดแล้ว ถ้ายังไม่มั่นใจในการทำงานเอง ก็เข้าคอร์สค่ะ ใช้เงินแก้ปัญหา แต่ถ้าโอเค ครูเนี่ยบอกละเอียดหมดแล้วนะ เพจเนี่ยทำแบบ โอ้โห ไปทำต่อ แล้วก็เอาผลลัพธ์มาอวดฉัน โอเคไหม ที่แน่ๆ ดูคลิปนี้อย่าลืมแชร์ให้ด้วย แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ว่า ขอบคุณค่ะครู รีบไปทำซะ Color Swatch ไป แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย